ดีจ้ะ ไอ้ยมยังไม่มาทำงานเลย
โอ้โหพี่เมื่อคืนมันเมาหนักขนาดนั้นวันนี้คงมาทำงานไม่ไหวแล้วครับ
โอ้โหขนาดกูยังมาไหวเลย
โอ้โหพี่คอแข็ง
นี่ถ้ามันไม่มาทำงานนะฝากบอกมาด้วยว่าไอ้บินที่ฉันเลี้ยงพวกแกเมื่อคืนเนี่ยให้คืนเงินมาด้วย
ใจเย็นหมอน ยมมาแล้วครับ
แล้วปะ นึกว่าจะอ่อนแยกเรื่องงานออกจากเรื่องส่วนตัวไม่ได้
ผมแยกได้สิครับ หมอนอุตส่าห์สอนยมอะ ยมต้องทำให้ได้
โอ้โห ช้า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 หน่อยแน่ ไอ้ยมมึงรู้ป่ะเมื่อคืนเนี่ยมึงขอพี่หมอนเป็นแฟนด้วยนะพี่น้องครับ
จริงเหรอ
เออ
แล้วพี่ตกลงคบกับผมไหมอะ
คบบ้านป้าแกดิแค่ฉันมีแกเป็นลูกน้องฉันก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วถ้าเอาแกมาเป็นผัวนะกูยิ่งปวดหัวหนักขึ้นไปอีก
ดีแล้วครับเดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติด
โอ้โห นี่เข้าประเด็นเลยดีกว่าถามตรงๆนะ เมื่อคืนมึงได้จัดเจมินปะ
ไอ้บอก ใครจะไปกินเมียเก่าวะ
โอ้โห กล้าปีกกล้าปี
เมื่อคืนทุกคนเห็นภาพแกคุกเข่าอ้อนวอนขอร้องขอให้เจมินกลับมาเป็นแฟนด้วย
กล้าปี อืม
พี่จะเอาอะไรกับคนอกหักอะ มันก็หาทางฮิวใจผมไปเรื่อย
แกเดี๋ยว
คำพูดคำจา
เดี๋ยว นี่แสดงว่าถ้าอีเจมินมันยอมใจอ่อนกลับมาคบกับแก แกจะไม่คบมันเหรอ
ผมว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าครับ
โอ้โหดูมึง ไอ้ชั่ว
อียง กูขอร้องจริงนะ ทีหน้าทีหลังถ้าแกจะทำอะไรหัดคิดถึงใจคนอื่นบ้าง
อืม
อย่าคิดถึงแต่ตัวเอง
ครับ
อืม มึงพูดความที่แปลกๆนะวันนี้ โอ้ พวกมึงเนี่ยนะ อืม
นี่เดี๋ยวโยมพี่น้องครับกูว่านะมึงกลับไปคบกับเจมิ้นก็ดีเหมือนกันนะเว้ยพี่น้องครับ
อืม
เพราะกูสังเกตดูนะผู้หญิงที่มึงคบมาแต่ละคนเนี่ยมีเจมิ้นอ่ะเข้ากับมึงได้สุดแล้วพี่น้องครับ
ใช่ชั่วก็ชั่วเหมือนกันบ้าก็บ้าเหมือนกัน
ไอ้บอก
อืม
ถ้าคนมันใช่อ่ะ มันไม่เลิกกันหรอก
เออ ก็จริงนะ งั้นเอาอย่างนี้ เย็นนี้เลิกงานน่ะ อาบอบนวดปะล่ะ
ไม่อ่ะ เมื่อคืนกูหนักวันนี้กูอยากพักว่ะ
คนอย่างมันเนี่ยไม่เคยหันหลังให้อ่าง กูว่าเมื่อคืนเนี่ยมันจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบกับเจมิ้นแน่ๆ
ไม่หรอกมั้งพี่น้องครับ คนเรานะเวลาอกหักอยู่อ่ะมันไม่มีกระจิตกระใจจะทำเรื่องอะไรแบบนี้หรอกพี่น้องครับ
ไม่นะ ตอนกูอกหักจากน้องมีวิวนะกูเที่ยวหมอนวดทุกคืนเลย
มึงบ้ากามไงพี่น้องครับ
กูไม่ได้บากาม กูไปเนี่ยกูให้หมอนวดตบตูดให้ก่อนนอนกูกลัวกูนอนไม่หลับกูหลับยาก
ตกตัวแล้วหลับเลย
เออ
ไง วาย หลับง่ายเกิน
อย่าตบตูดกูดิกูหลับง่าย อือหือ ไอ้เจ็บเนี่ยกูเข้าใจนะ แต่ทำไมมึงดูขาสั่นๆวะ
กูคงเจ็บจนใจสั่น มันสั่นมากเกินไปมันก็เลยวิ่งลงขา
ไอ้เซฟ จากใจสั่นไหลลงขาได้ด้วยไอ้เซฟ
เจมินทำไมสภาพเป็นแบบนี้ล่ะคะ
ข้างห้องสิคะน้องพอใจมันปาร์ตี้ร้องเพลงกันทั้งคืนเลย
สวัสดีค่ะลูกค้าถ้าลูกค้าบ้านอยู่แถวนี้เนี่ยทางร้านเรามีบริการส่งด้วยนะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ขอสั่งน้ำสองแพ็คค่ะ
มึงอยู่แถวนี้เองเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกู
พี่อมพี่อมกูเจอแม่มึงที่ห้วยขวาง
แม่ไม่ต้องมาแถถามเรื่องหนูเลย หนูไม่ได้อกหักทั้งนั้นแหละหนูแค่แกล้งเศร้าเพื่อหลอกกินเพื่อนฟรีเฉยๆ
มิน่า เศร้านานเหลือเกินนะหนูพร้อมไหม
พร้อมครับ
เชิญชมครับผมสวัสดีครับน้องเชิญครับเชิญเลยครับ